เก็บช่วยเก็บหน่อย วันนี้มีเจ้ากุ๊ยกับเจ้าปอนนะครับมาช่วยปิดร้านนะครับวันนี้วันพฤหัสที่28นะครับพรุ่งนี้29นะครับโอ้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับเรื่องการเงิน รู้สึกว่าแย่นะครับทุกๆคนเลยนะครับ ขณะนี้เวลา 5:10 น.นะครับ เก็บร้านกันแล้วนะครับ นี่ เอาเข้าเลยหนู ชอบกางเกงนะครับนี่ ชอบกางเกงนะครับนี่กางเกงนี่เหมือนตัวตลกลิเกเลยว่ะ ไอ้น้องทินนี่จะเพิ่งเอาเข้า อ้าวดัน อ้าวเร็ว ไอ้ยา อ้าวกินเอาไฟแพลบๆด้วย เจ้ากุ๊ยมากวาดหน้าบ้านหน่อยลูกเอาไม้กวาดมากวาดหน้าบ้านหน่อย ไม้กวาดในบ้านไป เนี่ยรถใหญ่เนี่ยกุ๊ยลองสตาร์ทรถคันนี้ดูสิ รถใหญ่อะไรนะ อย่าแหวง โอ้นะครับ อ่ะ
เป็นกันได
สตาร์ทเป็นแบตหมดนะเนาะทินเนาะ
ใช่ไหม รถเจ๊แหวง ใช่ไหม
ตัดขาดูสิลูก ขอบคุณครับ โอ้ หล่อนะครับตัดผม อ้าวสตาร์ทขาดูสิไอ้หนู
ลองสาขา
ใส่ขาตั้งคู่เร็ว ฮึบ
โอ้ยเขาตั้งตู้อยู่ไหนวะ
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอา เอา
เดี๋ยว
เอา
ได้เลย ได้เลยว่า
แรงๆเลย ฮึบ เอาไปส่งแกเลยลูกไป เอาไปส่งที่บ้านแกเลยไปหนูไป ไปแล้วกันนี่ไปไป
เอาวะ
ไป
เอาขึ้นไม่ได้ปะ
แค่นั้นแหละ
ไป
ยกขึ้นอีกไอ้ลูกไอ้หนู
ปลา
ไปรับ ไป ไปส่งเลย